อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่เอ็ดดี้นะครับผมกับพี่สัสิธรนะพี่นะ
จ้ะ
มาทำความรู้จักพี่สัสิธรว่าอยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไรกันนะพี่เนาะ พี่สัสิธรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่สัสิธรเจอผมช่องทางไหนเอ่ย
ค่ะทางยูทูบแล้วก็ทางเฟซค่ะ
เจอช่องทาง YouTube และทางเฟซเนาะ
จ้ะ
คือพี่พี่ติดต่อติดต่อมาเองหรือว่าลูกชายติดต่อนะ
ลูกชายติดต่อให้ค่ะ
ลูกชายติดต่อมาให้ตอนแรกเนี่ยพี่ไปดูรถมือสองมาแล้วใช่ไหม
จ้ะ ใช่ค่ะ
มือสองให้ใช้เงินดาวน์เท่าไหร่
แสนกว่าค่ะ
แสนกว่านะครับผมรถมือสองแสนกว่านะ แต่รถมือหนึ่งหลักหมื่นนะพี่นะ
จ้ะ
ออกรถได้จริงจบตามโปรนะพี่นะ
ค่ะ
ก่อนจัดไฟแนนซ์ผมได้เก็บเงินจองไหมพี่
ไม่ได้เก็บค่ะ
ไม่ได้เก็บนะ
จ้ะ
จัดไฟแนนซ์นานไหมพี่
ไม่นานค่ะใช้เวลาแค่สองอาทิตย์
สองอาทิตย์ไม่ถึงด้วยนะประมาณอาทิตย์กว่า
จ้ะ ใช่
ที่เราส่งบัตรประชาชนกันแล้ววิ่งเข้าไปเซ็นเนี่ยก็มาอาทิตย์หนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับผมก็ทราบเรื่องเลยว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
ใช่ค่ะ
พี่ทำอาชีพอะไรครับ
รับเหมาก่อสร้างค่ะ
นี่ฮะเป็นรับเหมาก่อสร้างก็ออกได้นะพี่เนาะ
จ้ะ
ก็เอกสารยุ่งยากไหมครับ
ไม่ค่ะไม่ยากค่ะ
ไม่ยุ่งยากนะผมก็อธิบายพี่ว่าเตรียมเอกสารอะไรบ้าง
จ้ะ ค่ะ
แล้วเราก็มาทำเรื่องกันนะพี่เนาะ
จ้ะ
ยังไงผมขอบคุณพี่มากนะ
ค่ะ
ที่ไว้ใจผมดูแลนะพี่นะขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่านี่ฮะเดี๋ยวผมก็จะพาไปรีวิวกับคันนี้ครับผมนี่ฮะสี่ประตู lda แบบนี้นะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับรถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับรถแต่งไว้ใจพี่ดีนะครับผมวันนี้นะพี่ดีเป็น เรื่องงามยามดีหนึ่งวันนะครับผมตื่นเต้นนะมาเช้าๆนะครับผมจะมาส่งรถคันนี้ครับกับสี่ประตู lda นะครับผมกับรถพี่สศิธรนะลูกค้าเนี่ยทำอาชีพรับเหมาก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับผมออกรถง่าย ไม่ยุ่งยากนะครับผมเดี๋ยวไปชมดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรยังไงบ้างนะครับผมไปชมพร้อมกันครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้พี่ที่พามาชมอีกหนึ่งลำนะครับผมกับลำนี้นะครับผม วันนี้รถเยอะนิดนึงครับนี่ฮะจอดติดติดกันหลายคันครับนี่ฮะขยับแทบไม่ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวพี่ดี้ขอรีวิวคันนี้ก่อนดีกว่าเนาะกับสี่ประตู lda คันนี้นะครับผมนี่ฮะลูกค้ากำลังจะเตรียมตัวรับรถกลับบ้านนะครับผมก็ทำวิดีโอให้ลูกค้าสักนิดนึงครับผมเผื่อวันใดวันหนึ่งลูกค้าเข้ามาดูในช่อง YouTube ก็ได้มีความประทับใจกลับไปนะครับผมโอเคตัวนี้เป็นสี่ประตู lda นะครับผมนี่ฮะมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ ผูกดอกไม้เตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับผม นี่ฮะลูกค้ารับรถ ทันเลิกแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะนี่ฮะสำหรับพี่ดี้นะครับผมกับตัวนี้ lda นะฮะมีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime แล้วก็นี่ฮะไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกมาอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับผมกับตัวนี้นะ นี่ฮะใส่ในส่วนของ ล้อ ที อี สามเจ็ด ลายยอดฮิตนะครับผมเป็นอมตะนิรันดร์การทีเดียวสำหรับตัว ที สามเจ็ด แบบนี้นะคาลิเปอร์แดงน็อตล้อสีแดง รัดด้วยยาง สองห้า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  สิบแปด นะครับผมตัวนี้ลูกค้าเน้นใช้งานเลยนะตัวนี้ลูกค้าบอกว่าพี่หนูทำงานก่อสร้างนะครับผมไม่เน้นเตี้ยจัดไปครับไม่มีปัญหาสำหรับรถสูงๆแบบนี้เป็นทรงยีราฟแบบนี้ได้เลยนะครับผมลูกค้าขับนิ่มนวลนะครับผมตัวนี้ขับนิ่มนวลแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะแล้วก็นี่ฮะ ตัวนี้เป็น cab โฟร์ lda นะครับผม มีไฟลงไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยติดคิ้วกันสาดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่ฮะ อ่านี่นะครับผมกับตัวนี้นะฮะข้างหลัง ข้างหลังก็เป็นลมยางสองห้าห้า ห้าห้า สิบแปดนะครับผมสำหรับตัวนี้นะขอบสิบแปดนะครับผมสวยๆนะครับ ตัวนี้เน้นใช้งานจริงๆนะฮะลูกค้าใส่กระบะติดตั้ง liner นะครับผมนี่ฮะ แล้วก็นี่ฮะ ข้างหลังเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมไปเปิดไฟให้ดูนิดนึงนะว่าไฟท้ายเขาจะสวยแค่ไหนนะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่รีบพาไปเปิดนิดนึงดีกว่านะครับผม อ่านี่ฮะเดี๋ยวเรา กับตัวนี้นะครับผมนี่ฮะดูไฟท้ายเขาสวยๆแบบนี้นะครับผม ไฟท้าย แอล อี ดี นะนี่ฮะรถจอดกันแน่นเลยทีเดียวสำหรับวันนี้โชว์รูมของเรานะเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกล้องถอยหลังให้มาเรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัว แอล ดี เอ ขึ้นไปนะตัว S เนี่ยไม่มีมาให้นะครับผม นี่ฮะกระบงกระบะ liner ใส่เรียบร้อยนะครับผมพร้อมเดินทางเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผม มาดูข้างในกันเนาะ ข้างในตัวนี้ นี่นะฮะ ก็ ข้างในจะเป็นเบาะผ้านะผมคันนี้ข้างในเป็นเบาะผ้าหมดเรียบร้อยเนาะมีที่พักเท้าแขนมาให้นะฮะสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะตัว แอล ดี เอ สี่ประตู นี่ฮะมีที่วางแก้วนงแก้วน้ำนะครับผมเวลาเดินทางไกลนะฮะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของข้างหลังก็จะมีในส่วนของอ่าที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือนะครับผมแล้วก็นี่ฮะ เวลาเราซื้อของมาเราเกี่ยวเก็บของได้นะครับสำหรับตัวนี้นะอันนี้ นี่ฮะเห็นไหมฮะเกี่ยวเก็บของได้สี่กิโลขึ้นไปนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ อ่านี่ฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะลูกค้ามีเด็กมาด้วยนะ ดียังไงตัวนี้มีการอ่าล็อกเด็กด้วยนะเราจะกดตรงนี้ลงมากดลงมาปุ๊บเนี่ยข้างในไม่สามารถเปิดออกได้นะ การเวลาเด็กไปด้วยแล้วเด็กเปิดนะครับผมนี่ฮะตัวนี้ล็อกได้นะแล้วก็นี่ฮะ ถ้าหากว่าล็อกเด็กแล้วข้างนอกเปิดได้อย่างเดียวนะข้างในจะเปิดออกมาไม่ได้นะครับผมอ่านี่ก็เป็นระบบ safety ของทาง The All New Isuzu ของเรานะครับผม มาชมด้านในกันบ้างดีกว่าสำหรับด้านในตรงนี้นะครับผมตัวนี้มีหน้าจอให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว แอล ดี เอ แบบนี้เนาะแล้วก็อ่าพี่ดี ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้นะครับผมต่อ Apple CarPlay ได้นะฮะแล้วก็ Android Auto ได้นะครับผมตัวนี้เป็นระบบแอร์ทั้งหมดนะครับผมตัวนี้เป็นเป่าเท้าแล้วก็เป่าเท้าเป่าหน้าแล้วก็เป่าเท้าอย่างเดียวส่วนนี้เป็นระบบพัดลมแอร์นะครับผมตัวนี้เป็นตัวไล่ฝ้านะเวลาเราขับรถไปต่างจังหวัดแล้วฝ้าขึ้นข้างหลังกระจกข้างหลังตรงนี้นะ นี่ฮะ เราก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมกดที่ตรงนี้ได้เลยนะเนี่ยแล้วก็จะมีไฟขึ้นอย่างนี้นะครับผมก็ขดลวดต่างๆก็จะเป็นตัวไล่ฝ้าให้ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว เอ ซี ไฟ เอ ซี เนาะเวลาเรากดออกปุ๊บเนี่ยคอมแอร์ก็จะไม่ทำงานนะครับผมส่วนเกียร์ถอยของเขานะฮะเราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บเนี่ย ดันไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกล้องมองหลังนะฮะจะติดเลยนะครับผมพวงมาลัยของเขาจะเป็นแบบ multifunction นะครับจะเป็นผม multifunction นะตัวนี้นะฮะสามารถควบคุมเครื่องเสียงได้อะไรได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะไมค์ก็เป็นอันทั้งอนาล็อกแล้วก็ดิจิตอลนะครับผมส่วนไฟหน้าโปรเจคเตอร์ของเขาคันนี้นะครับผม ตัวนี้นะฮะให้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาเวลาเราบรรทุกของหนักบรรทุกคนเยอะอย่างเช่นพี่เขาเนี่ยเอาไปใช้งานแบบว่าอ่าบรรทุกของด้วยอะไรด้วยเวลาไฟหน้าเนี่ยไปแยงตาคนข้างหน้านะเอาที่พูดแบบภาษาชาวบ้านแล้วกันนะ เราก็สามารถปรับตรงมาตรงนี้ได้เลยนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ก็จะไม่แยงตาคนข้างหน้านะครับผมอ่านี่ฮะ รถสวยๆแล้วหล่อแบบนี้นะครับผม เป็นเจ้าของก็ได้ไม่ยากนะครับผมกับโปรโมชั่นดีๆนะฮะนี่ฮะอาชีพไหนอะไรยังไงก็ออกได้นะครับผม นี่สวยๆอย่างนี้นะครับผม ก็พี่นี่ก็ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะก็เป็นช่อง Facebook Fanpage ก็เป็น number one Isuzu แต่งซิ่งนะครับผมแล้วก็ number one Isuzu Promotion นะครับผมมีสองเพจนะแล้วก็เดี๋ยวพี่ที่ขึ้นให้แล้วก็มีช่อง YouTube ก็เป็น EDDY Number One รถกระบะแต่งซิ่งนะครับผมอ่านี่ฮะก็สามช่องทางที่ติดต่อกันแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก หก สาม ห้า หนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวพี่จะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับผม ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก สี่ เก้า สี่ สอง แปด แล้วบางทีพี่ที่ก็ ตอบงานเยอะนะฮะบางทีก็ไม่ค่อยได้ได้ตอบนะก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับรถสวยๆหล่อๆแบบนี้เป็นเจ้าของก็ได้ไม่ยากออกไม่ยากนะผมยังไงติดต่อพี่ที่เข้ามาเดี๋ยวพี่ที่จัดการให้นะครับโอเคสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณนะที่เข้ามาติดตามชมอยากให้รีวิวตัวไหนยังไงสอบถามทักแชทเข้ามาได้เลยเนาะวันนี้รถเยอะจริงๆนะครับผมนี่ฮะรถแน่นจริงๆที่เราจะรีวิวกันนะครับผมยังไงพี่ที่ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามนะขอบคุณครับ นี่ฮะลูกค้ากำลังเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม กับสี่ประตู lda หล่อๆแบบนี้นะครับ